ปตท.พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Wake Up Thailand นะครับ พบกันอีกครั้งที่นี่ทาง Voice TV นะครับ ตื่นมารับอาหารสมองเปิดมุมมองใหม่ๆนะฮะ
ครับ
วันนี้ก็มีข่าวที่ดูแล้วเห็นภาพแล้วก็แปลกดีเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวมีเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเมือง
ครับ
ครับ
เรื่องอะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
วันนี้เรื่องเยอะฮะ
แต่เมื่อกี้คุยกันเกี่ยวกับภาพเนี้ยตลาดนัดรถไฟเนี่ยนะฮะ
ครับ
โอ้มันเละอย่างเงี้ยฮะทำไม
ครับ
ลื้อกันทีนี่คือแบบ มากันหมดเลยนะฮะรถแทรกเตอร์รถแบ็คโฮ
ครับ
นี่เป็นภาพตลาดนัดรถไฟในเขตจตุจักร
ฮะ
นะฮะซึ่งเขาบอกว่า ในช่วง2 คืนที่ผ่านมานี่ มีการเข้าไป หรือคือเจรจาให้
ครับ
ผู้ค้าขายเนี่ยไปขายที่ถนนศรีนครินทร์
ครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ใหม่
ครับ ครับ
อืม
ก็เมื่อวานคุณประภัสจงสงวนเขาก็บอกว่า ตกลงคุยกันได้แล้ว นะครับแต่ปรากฏว่าก็คือมีการลื้อกันอยู่ดี
ครับแต่ประเด็นก็คือไม่ให้ตกลงคุยกันได้แล้วครับตอนแรกคุณไม่คุยกับเขาฮะ
ครับ
อ๋
อืม
แล้วคุณก็ไปรื้อ
อ
ครับ
คือเรื่องมันซับซ้อนมันตั้งแต่คืนวันจันทร์
ครับ
นะครับก็คืออยู่ดีๆก็มีชายฉกรรจ์
ชายชุดดำ
ชุดดำ 40 คน
อืม
นะครับเข้าไปพร้อมรถแบ็คโฮก็ไปจัดการบริเวณนี้ฮะตลาดรถไฟ ไปปรับพื้นที่โดยอ้างว่าเพราะว่าการรถไฟเอาพื้นที่คืนมาทำสายสีแดง
อืม
นะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กก็มาเลยครับพ่อค้าแม่ขายแถวนั้นซึ่งเป็นคนชั้นกลางจำนวนมาก ก็มาล้อมฮะยึดรถคืน
อ๋อเขาสู้สิ
นะครับสู้ฮะ
อ๋อ
ทีนี้เรื่องมันก็เป็นปกติเรื่องคลาสสิกเลยเพราะว่า <laughs> ผู้ว่าวันรุ่งขึ้นก็มาไม่รู้เรื่องเพราะว่าลูกสมุนข้างล่างเขาไปดีลอะไรกันไว้ในแนวนโยบายเขาสั่งมาก็เคาะไปใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ก็เลยต้องมานั่งคุยเสร็จจบโดยการที่ต้องให้ที่ดินฟรีๆกับพวกพ่อค้าแม่ขายอีก100
อืม
เมตรไปนั่งขายอีก5 เดือนก่อน นะครับ
ก่อนที่จะย้ายไปที่ใหม่
ก่อนที่จะย้ายไปที่ใหม่ก็แต่ว่าให้เขาฟรีๆ5 เดือน
ครับ
ครับ
มันย้อนกลับมาว่าตรงนี้คืออะไรตรงนี้ก็คือลานจอดรถของรสพ.ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเป็นของไทยนะเป็น
อืม
ฮะ
ของรัฐวิสาหกิจซึ่งเจ๊งไปแล้ว
ฮะ
รสพ.เนี่ยมันคล้ายๆ UPS อะ
ครับ
ครับ
นะครับก็
ขนส่งนู่นนี่ไปเรื่อย
ครับก็ ก็เป็นอย่างนี้นึกถึงสมัยคุณชูวิทย์นึกถึงสมัยอะไรนะครับ
คือ
คือปัญหา
การ
มัน
ของเมืองไทยคือเวลามันมีเคสแบบนี้เนี่ยการรื้อหนึ่งมันจะชอบทำตอนกลางคืนมากๆซึ่งผมไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรอย่าง
ครับ
เขา
สมัยคุณชูวิทย์
พ่อค้าแม่ค้าไม่อยู่หรือเปล่าหรือง่ายไม่ต้องทะเลาะกัน
ส่วนหนึ่ง
ก็ด้วยแต่วันที่สองคือพอมากลางคืนมันมักจะมาพร้อมกับชายฉกรรจ์จำนวนมากเข้าไปทุบทำลายข้าวของเขา
แต่ว่าผมเข้าใจว่าที่นี้ยังไงเนี่ยทางการรถไฟเขาก็ต้องยึดคืนใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ประเด็นก็คือ
คือนั่นคือนโยบาย
ประเด็นคือทำไม
มันไม่ได้มีนโยบายให้ตั้งแต่แรก
อ่า
มันเหมือนมันเป็นคนแบบระดับล่างที่แบบมันก็เหมือนเรื่องขับเล่แผงลอยไงฮะ
ฮะฮะ
นโยบายใหญ่จริงๆนะมันไม่มีมัน
ครับ
ฮะ
ก็เป็นเรื่องย่อยว่าใครให้ผู้ว่ากทมถามว่าผู้ว่ากทมรู้ไหมว่าตรงไหนขายได้ผู้ว่ากทมก็ไม่รู้หรอก
อืม
ขายวันไหนผู้ว่ากทมอาจจะยังไม่รู้เลย
ฮะ
แต่ว่าถ้าดูจากข่าวในบางกอกโพสต์เนี่ยในบางกอกโพสต์บอกว่ามีเจ้าหน้าที่ของการรถไฟเนี่ยซึ่งผมเคยได้ยินเรื่องนี้มานานแล้วด้วยนะฮะผมเคยเจอคนที่ขายของที่นี่บางคนเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ของการรถไฟบางคนเนี่ยก็ไป
นะฮะ ครับ ครับ
เก็บเงินจากเขา
นี่ไง นี่ไง
แล้วก็บอกว่าการเก็บเงินเนี่ยคือการรถไฟให้มาเก็บเพราะฉะนั้นสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เขาเข้าใจคือเขาเสียเงินเช่าที่จากการรถไฟทุกเดือน
อ๋อแต่ทางผู้ว่าการรถไฟเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยพวกนี้แอบอ้าง
เขาไม่รู้ไง
ฮะแต่ว่าคนที่มาเก็บเนี่ยเป็นคนของการรถไฟจริง นึกออกไหม
หรือเปล่า
ถ้า
จริงอะจริง
ก็
จริงใช่ไหมฮะ
เพียงแต่ว่า
ในข่าวนี้ก็ยอมรับผู้ว่าก็ยอมรับแต่ผู้ว่าบอกเขาไม่รู้เรื่อง
เงินมันได้ขึ้นกลับไปสู่การรถไฟหรือเปล่าไง
อ๋อพวกนี้เขาคิดว่าเขาเช่าพื้นที่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นสำหรับเรื่องแบบนี้เนี่ยสิ่งที่ผู้ว่าต้องรีบทำโดยด่วนคือไปลากคนที่ไปเก็บเงินจากพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาเ
ฮะ
ครับ
พราะว่าหนึ่งทำให้การรถไฟเสียชื่อด้วยที่สองคือไปต้มตุ๋นพ่อค้าแม่ค้าเขาด้วย
คราวนี้ มันแต่ว่าคราวนี้พอรื้อมันรื้อเรียบร้อยแล้วเนี่ยชีวิตพวกนี้เขาก็จะเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมคือเขาก็ต้องไปหาที่ค้าขายใหม่นะ
เขาขยับไปอีก100 เมตรก่อนแล้วตอนนี้มันมีตลาดรถไฟ2แถวศรีนครินทร์
อืม
ฮะ
ครับ
นะคะตลาดรถไฟนี้ก็จะเป็นตลาดกลางคืนเสาร์อาทิตย์
มันได้เรื่องไหมฮะแถวศรีนครินทร์ผมอยู่แถวนั้นผมยังไม่ได้เจอตลาดรถไฟ
มัน ไกลนะครับ
เดี๋ยวคุณจะได้เจอฮะ
สไตล์แบบ อยากจะ
เดี๋ยวคุณจะได้ไปเดินฮะ
ครับ
นะครับแล้วคุณอาจ
พูดดีๆนะฮะ <laughs> พูดไม่ดีเดี๋ยวโดนนะฮะ
ว่าแต่ว่ามันอยู่ที่คือตลาดพวกนี้มันเป็นตลาดที่มันอยู่ที่ว่าวัยเด็กคุณเป็นยังไง
อืม
อืม
ถ้าวัยเด็กคุณเคยอยากได้ของเล่นบางอย่างแล้วพ่อแม่ไม่ซื้อให้คุณก็จะได้ไปซื้อของเล่นนี้กลับมา
ฮะ
ครับ
ครับ
หรือคุณเคยมีแล้วมันพังคุณก็จะได้ไปซื้อกลับมามันมีของเก่ามีอะไร
อืม
เป็นอย่างเงี้ยเป็นวินเทจอะเป็นวินเทจเป็นอะไรอย่างเงี้ย
มันเลยวินเทจมากเลยนะเนี่ยออก
แต่
นะ
มาแบบเป็น
ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นที่สำคัญก็คือมันสะท้อนว่าในเมืองเนี่ยเราไม่มีที่ให้คนที่เป็นพวกรายย่อยเนี่ยเขาทำมาหากินไงฮะ
อ่า
ผมฟังอาจารย์ศิโรตม์เหมือนเข้าข้างพ่อค้าแม่ค้านะฮะ
ผมไม่ได้เข้าข้างแต่ผมคิดว่ามันมีเหตุผลที่คนจำนวนมากเขาอยากจะมีที่ขายของที่ทำมาหากินแล้วที่แปลงใหญ่ๆของหน่วยงานต่างๆของรัฐในกรุงเทพมันมีเยอะจริงซึ่งไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรกับใครไงครับทีนี้จะแก้ปัญหาแบบนี้ไงผมคิดว่ามันก็ต้องมีคนคิดใน
ครับ ครับ ครับ
ระยะยาวเหมือนกันไม่อย่างนั้นพอมีที่ว่างเขาก็ไปขายของกันแล้วพอจะเอาที่คืนจากเขาก็ต้องไปทุบตีไปไล่รื้อกันอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ผมก็เห็นใจผู้ว่านิดหนึ่งเหมือนกันผู้ว่าบางทีผู้ว่าเข้าไปเนี่ยแล้วที่ดินที่มีอยู่ในมือเนี่ยบริหารเองไม่ค่อยได้เพราะว่ามันมีกลุ่มอิทธิพลเยอะมีคนมาใช้ที่ก็เยอะ
ใช่ ไอ้ผู้ว่าในเพิ่งมาด้วยเขา
อืม
ครับ
ขายกันมาตั้งแต่ก่อนคุณประภัสมาเป็นผู้ว่าแล้ว
ใช่
อืม
แต่ว่าคำให้สัมภาษณ์ของผู้ว่าบางอย่างผมคิดว่าก็ต้องระวังกันก็คือพอมีเคสแบบนี้ขึ้นเนี่ยนะครับคุณประภัสจงสงวนก็เลยให้สัมภาษณ์ว่าต่อไปนี้เนี่ยใครก็ตามที่เข้ามาอยู่ในที่ของการรถไฟโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยจะต้องถูกไล่รื้ออย่างเข้มงวดและรุนแรง
นะครับ
โอ้โห
อันนี้บางกอกโพสต์บอกว่าผู้ว่าให้สัมภาษณ์แบบนี้ครับ
ครับก็
เครียดไป
เพราะ
วิญญาณสไตล์ขี่ฮาร์เลย์นะฮะพระคุณประพัฒน์จงสงวน
คือผู้ว่าไม่เข้าใจว่าคนที่อยู่ตามที่การรถไฟเนี่ยเยอะมากและเป็นคนจนเป็นคนสลัมในเมืองเยอะมากนะครับ
ครับ
ไม่ง่ายนะฮะพูดแบบนี้
ครับ ครับเดี๋ยวรอดูฮะไอ้สิ่งหนึ่งที่ไม่ง่ายเหมือนกันขับรถชนเสาไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ
อันนี้มันมากคือมันเป็นกระแสไงว่าใครต้องรับผิดชอบเวลาทำไฟดับ
ผมเห็นใจกฟผ.อยู่เหมือนกัน
นี่คือตัวการที่ทำไฟดับ
นั่นแหละครับ
เดี๋ยวนะฮะแต่นี่ไฟดับคือเข้าใจว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยที่ถูกขับรถคนขับรถชนพัง
ครับ ครับ
ยับเยิน
ครับ
ในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนะฮะ
ครับ เป็นเจ้าหน้าที่กฟผ.ฮะ
ทำไมหน้าตาเขาดูมีความสุขอย่างนั้นนะครับ
แล้วคือ เขาอาจจะมึน
คุณ ดูเสื้อเขาดิฮะ
ฮะ
อันนี้คือเป็นภาพที่น่าจะได้ภาพประจำปีนะฮะ
เมา
เมาแม่ทุกวันฮะ
ทุกวัน แล้วนี่
แต่เขาไม่ได้เมาใช่ไหมเขาใส่เฉยๆมั้ง
แต่พระเครื่องเต็มคอเลยนะครับ
นาย
แต่ว่ามันครบเลย
สุรศักดิ์เปลือกนางนะฮะ
ฮะ
เป็นคนของเจ้าหน้าที่กฟผ.เขื่อนท่าทุ่งนางขับรถปิกอัพแหกโค้งใกล้แยกไฟแดงตลาด
ครับ
ซุก
ตลาดสามชุกว่ะฮะ
ตลาดชุกโดน
อ๋อ
ตลาดชุกโดน
ถนนแสงชูโตจังหวัดกาญจนบุรี
อืม
ครับ
คือบังเอิญเป็นความโชคร้ายของกฟผ.นะฮะผมต้อง
ครับ
defend กฟผ.นิดหนึ่งเพราะว่าเขาไม่ได้ออกนโยบายให้ไอ้คนนี้ไปทำอย่างนี้แต่คนนี้เนี่ยมันเมา
ฮะ
แล้วก็ทำกฟผ.เสียชื่อเสียงชนเสาไฟฟ้า
คือผมไม่กล้าว่าคนเมาแล้วเดี๋ยวคนหาว่าผมเป็นพวกแบบรังเกียจคนเมาทำให้คนเมาถูกมองในแง่ร้ายครับ
แต่ คนเมาไม่ควรขับรถแบบนี้
เปล่าแต่ว่าประเด็นของผมคือนี่คือสิ่งซึ่งสื่อไทยทำได้ครับ
อืม
สื่อไทยทำได้แค่จับเจ้าหน้าที่ระดับล่างทำไฟดับทั้งเมืองแต่ว่าสื่อยังไม่สามารถไปจับผู้ว่ากฟผ.และรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมในข้อหาไอ้กระทรวงพลังงานในข้อหาทำไฟดับทั้งเมืองได้ฮะ
ก็
ครับ
ฉะนั้นอ่ะก็ต้องให้รางวัลข่าวสดนะฮะข่าวสดทำได้ขนาดนี้เรื่องอื่นทำได้มากกว่าข่าวสดหรือเปล่า
แต่ผมเชื่อว่าคนนี้เขาจะดังนะเพราะวงการพระเครื่องก็จะไปดูว่าเขาใส่พระยี่ห้ออะไรแล้วก็ไปตามซื้อกัน
ทำไม ที่ทำให้ไฟดับทั้งเมืองเนี่ยแหละ
ผม แต่ผมว่าอย่างน้อยอันนี้ดีคือไม่ต้องโทษฟ้าผ่าหรืออะไรคือแบบ
อย่างน้อยก็ชัดเจน
เป็น human error
ครับ
human error อย่างเต็มที่ แล้วก็มีเรื่องนี้นะซึ่งรายละเอียดมัน อาจจะมีอะไรมากกว่านี้ก็ได้
นี่ โหข่าวใหญ่มากครับผมนี่ติดตามในรายละเอียดในฐานะเป็นแฟนข้าวมันไก่ฮะ
เราทุกคนเวลากินข้าวมันไก่แล้วชอบใส่น้ำจิ้มเยอะๆนะฮะ
นั่นแหละครับแต่ว่าคุณไปใส่น้ำจิ้มเยอะๆที่ชลบุรีไม่ได้นะฮะ
อาจจะไม่ได้เพราะว่าขัดใจน้ำจิ้มข้าวมันไก่
โดน
ครับ
ชักปืนยิง
คือ
ครับ
อะไรฮะคือน้ำจิ้มไม่อร่อยฮะ
รายละเอียดเงี้ย
ดับแค้นขอเติมไม่ให้
ไม่ใช่
ขอน้ำจิ้มเราไม่ให้
ถ้าไม่อร่อยแล้วยิงนี้อันนี้น่าเกลียดแล้ว
เฮ้ยแต่นี่เรื่องรายละเอียดจริงนะทุกเล่มลงยืนยันตรงกัน
ครับครับ
เรื่องนี้ฮะผู้ชายคนหนึ่งไปกินข้าวกับแฟนสั่งข้าวมันไก่2 จานเข้าใจว่ามีน้ำจิ้ม2 ถ้วยนะฮะของตัวเองหมดขอคนขายไม่ให้น้ำจิ้ม ยังไม่จบนอกจากไม่ให้แล้วยังเดินมาชนถ้วยน้ำจิ้มของแฟนหก
อ๋อ
โหยน้ำจิ้มน้อยๆแล้วยังมาชนหก
น้ำจิ้มน้อย ของตัวเองหมดของแฟน หก
มัน
ผู้ชายคนนี้ก็แมนฮะไปท้าต่อยกับเจ้าของร้านเจ้าของร้านต่อยชนะอีก
อ๋อ
ผมคิดดูผู้ชายผมยาวคนหนึ่งซึ่งน้ำจิ้มตัวเองหมดน้ำจิ้มแฟนหกต่อยเจ้าของร้านก็แพ้
แ
นี่มัน
ต้องกลับบ้านไปขับรถมา
ล้วแฟนแล้วนี่ประเด็นคือแฟนนั่งดูอยู่ด้วยนะ
คือมันเสียความเป็นชายอย่างรุนแรง
คือไปต่อย
ใช่
เสียฟอร์ม
แล้วเนี่ย
มันตั้งแต่
ปกป้องน้ำจิ้มยังไม่ได้
ความเป็นชายตั้งแต่ขายข้าวมันน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะขอก็ดีๆไม่ให้ขับรถกลับบ้านมายิงฮะ
อ๋อคือยิงเฉียดศีรษะไป
ฮะ ครับแต่ว่าหม้อข้าวมันไก่อะไรเจ๊งหมดเลยนะฮะก็คือทั้งหมดเนี่ยฮะข้าวมันไก่น้ำจิ้มถ้วยเดียวฮะอันนี้น่าจะเป็นข่าวระดับรอยเตอร์เลยนะฮะผมว่า
ใช่ เจ้าของ นี่คือที่เมืองพัทยานะฮะแล้วก็ตอนนี้เขาก็พยายามไล่ล่าหนุ่มคนนี้อยู่
ครับ ไล่ล่าเลยใช่ไหม
เขาไล่ล่าเลยฮะมีกล้องวงจรปิด
โอ้โห
คือร้านนี้เนี่ยสามารถมีกล้องวงจรปิดนะฮะแต่ไม่ให้น้ำจิ้มข้าวมันไก่อีกถ้วยหนึ่งอันนี้ผมเห็นใจมากนะฮะ
หรือว่าร้านเขาเป็นพวกเดี๋ยวนี้ข้าวมันไก่บางร้านเขาขายน้ำจิ้มถ้วยละ5 บาท8 บาทแล้วพี่คนนี้เขาไม่รู้หรือเปล่าไปขอฟรี
เฮ้ยร้านที่ผมกินนี่ยังไม่แหมขนาดข้าวมันไก่จานนั้น50-60 บาทเขายังแถมจิ้มเลย
อารมณ์ร้อนนะฮะเดือดง่ายอย่างนี้แต่ว่าก็เข้าใจความรู้สึกของคนที่จะขอเติมน้ำจิ้มข้าวมันไก่แล้วถูกปฏิเสธ
ฮะ
อืมมัน
มัน ก็ไม่แฟร์ไม่ค่อยเป็นธรรมนะ
ผมแนะนำครับก็ไปอย่ากินน้ำจิ้มไปกินข้าวมันไก่กับซีอิ๊วดำแทน
ไม่เอาดิอย่าแก้ปัญหาแบบกระทรวงพาณิชย์ดิคุณอย่างนี้ไม่ได้
เฮ้ยตอนนี้กระเทียมมันแพงน้ำจิ้มข้าวมันไก่มันมีกระเทียมมีมะนาวมันแพงครับ
ครับ ฮะ พูดถึงเรื่องของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะฮะไข่ไก่เนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้าขอคุยเรื่องนี้ต่อนิดนึงดีไหมฮะเพราะว่าตกลงแล้วมันไม่รู้ว่าไปถึงไหนเรื่องไข่ไก่เนี่ย
ไม่ใช่มีเต้าเจี้ยว ครับผม
ครับ
มันยังเป็นประเด็นอยู่นะครับ 4642098นะครับส่ง
ครับผม
SMS เข้ามากันได้นะครับพักกันสักครู่ฮะ นี่ฮะมีนักวิชาการเขาออกมาโวยวายว่าไม่ดูแลช้างไทยนะฮะ
ครับ
โพสต์ไทยโพสต์ เอ็กไซเขาเล่นเรื่องนี้ถลุงงบอุ้มแพนด้า
อืม
ใช้งบอุ้มแพนด้า29 ล้านบาทอะไรเงี้ยให้แพนด้าอยู่ในเมืองไทยได้ต่อไปแต่ว่าเขามีการจัดงานสัมมนากันรายละเอียดลองอ่านเอ็กไซดูฮะน่าสนใจคือ
ครับ
นักวิชาการบอกว่าแทนที่จะมาทุ่มเงินอนุรักษ์ สัตว์ที่เป็นคู่บ้านคู่เมือง นะครับก็ไปอนุรักษ์สัตว์ที่เป็นคู่บ้านคู่ประเทศอื่น
ครับแต่เรื่องแพนด้าเนี่ยที่คนไทยมาตื่นเต้นกันพอรู้ว่าต้องเช่าแพนด้า30 ล้านเนี่ยจริงๆ
ครับ
การเช่าสัตว์เพื่อไปแสดงในสวนสัตว์เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมใหญ่มากทั่วโลกนะฮะอย่างช้างไทยที่ไปแสดงในอเมริกาในออสเตรเลียเนี่ยก็เช่าไปนะครับแล้วเราไม่รู้คือมันเป็นอุตสาหกรรมที่คนจำนวนมากเนี่ยแอบรวยจากการเอาสัตว์ไปอยู่เมืองนอกแบบนี้
อ๋อ ครับ
แล้วต่างประเทศเนี่ยเขาแคมเปญรณรงค์เรื่องนี้กันเยอะมากนะ
ครับ ครับ
ช้างไทยเวลาเช่าไปอยู่เมืองนอกเนี่ยต้องไปพร้อมควานช้างแล้วธุรกิจบางกลุ่มเนี่ยผูกขาด
ก็มีคน make money จากการเช่าสัตว์ไป
เราไม่รู้ ครับ
นะ display เยอะมีระทึก จระเข้กกไข่นะฮะ
ฮะ
คือไอ้เรื่องนี้คือนัยยะในเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆผมจะมาเล่าเรื่องจระเข้นะฮะซึ่งมันก็มีประเด็นอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าจระเข้กกไข่ เราก็บอกว่ามนุษย์ในทุกวันนี้เนี่ยนะฮะ พันธุ์ดุกว่าจระเข้อีกฮะ
ครับ
คือ